ถ้าเรายังคิดในกรอบเดิมนะครับเช่นเราจะต้องมีห้องคอมพิวเตอร์เหมือนเดิมนะครับซึ่งจะเป็นห้องคอมพิวเตอร์ที่มีอุปกรณ์ที่ตั้งโต๊ะนะครับมี PC อยู่นะครับมีระบบแลนต่างๆคงไม่ทันแล้วครับ ครับผมนายมณิษฐาครับ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนต้นแก้วผดุงพิทยาลัยสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ก็ วันนี้นะครับ โลกในปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับและในเรื่องของ เทคโนโลยีรวมถึงด้านการศึกษานะครับด้านการศึกษาความรู้มีมากเกินกว่าที่ครูจะสอนเด็กแล้วนะครับสถานการณ์เหล่านี้นะครับยิ่งเราเองต้องพยายามที่จะต้องหาวิธีการที่ให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองมากกว่าการที่จะต้องสอนด้วยครูอย่างเดียว เด็กอาจจะต้องหาวิธีการการเรียนรู้ด้วยตนเองเนี่ยนะครับผ่าน อุปกรณ์ที่มีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือผ่านโน้ตบุ๊กผ่าน PC นะครับหรือแม้แต่การเรียนรู้ผ่าน วิธีการอื่นๆนะครับแต่การจัดการเรียนรู้ในโรงเรียนก็ยังถือว่ามีความสำคัญซึ่งโรงเรียนเราเองนะครับมีเป้าหมายในการจัดการศึกษาเนี่ยต้องการให้เด็กทุกคน เนี่ยนะครับเราถือว่าเด็กทุกคนเนี่ยต้องมีโอกาสในการที่จะได้เรียนรู้เต็มตามศักยภาพของเขาเองถ้าเรายังคิดในกรอบเดิมนะครับเช่นเราจะต้องมีห้องคอมพิวเตอร์เหมือนเดิมนะครับซึ่งจะเป็นห้องคอมพิวเตอร์ที่มีอุปกรณ์ที่ตั้งโต๊ะนะครับมี PC อยู่นะครับมีระบบแลนต่างๆคงไม่ทันแล้วครับเพราะวันนี้การเรียนรู้เนี่ยเราถือว่าเป็นการเรียนรู้ ไม่จำกัดเรื่องของเวลาเรื่องของสถานที่ทุกสถานที่ถือว่าเป็นที่เรียนได้นะครับแต่เครื่องไม้เครื่องมือที่จะ นำพาให้เขาเกิดการเรียนรู้เนี่ยนะครับ มันต้อง ในการสร้างบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมในการเรียนรู้ของเด็กเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญการใช้อุปกรณ์ก็เช่นเดียวกันครับฉะนั้นโรงเรียนถึงได้เลือกใช้ Chromebook เนี่ยด้วยเหตุผลเพราะว่าเราไม่ต้องเราก็จะลดข้อจำกัดในเรื่องของการที่จะต้องเข้าห้องคอมพิวเตอร์เพียงห้องเดียวเราสามารถใช้อุปกรณ์เหล่านี้นะครับในการที่จะ ไปตามหาเด็กแต่ละจุดนะครับเราจัดการเรียนรู้ในแต่ละแหล่งเรียนรู้โดยใช้ Chromebook ให้เด็กได้ไปเรียนรู้แล้วก็รวมถึงของการใช้ได้อย่างเต็มตามศักยภาพได้นะครับแต่สิ่งที่ ซึ่งบางทีก็ต้องใช้